สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว กินกับลุงทริปนี้ ลุงดุลพาขึ้นดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ ไปชิมข้าวซอยอิสลามลุงสุรินทร์ร้านเก่าแก่กว่า 40 ปี ที่ใครๆก็แนะนำค่ะ ข้าวซอยมีรากจากชาวจีนฮ่อ ผู้นับถือศาสนาอิสลาม อพยพมาจากเมียนมาเข้ามาเมืองเหนือ นำเส้นบะหมี่ราดแกงเครื่องเทศเข้มข้น จนกลายเป็นอาหารประจำถิ่นที่เราคุ้นเคยค่ะ ร้านลุงสุรินทร์อยู่บนดอยบรรยากาศเรียบง่ายแต่วิวสวยหมอกคลอเขา ส่วนอาหารก็เด็ดทุกเมนูค่ะ ข้าวซอยเนื้อเนื้อเปื่อยนุ่มแกงเข้มข้นหอมเครื่องเทศ เสิร์ฟคู่หมี่กรอบหอมแดงซอยและกิมจิดอย ดองเอง เปรี้ยวกรอบอร่อย ข้าวซอยไก่รสจัดจ้านเหมือนกันค่ะ ทำแยกหม้อสำหรับคนไม่กินเนื้อ เส้นเล็กแห้งเนื้อเปื่อย ลุงอยากลองเนื้อเปื่อยเลยสั่งแบบแห้ง แล้วพอลองราดน้ำข้าวซอยลงไป ก็อร่อยอีกแบบค่ะ ก่อนกลับนะคะ ลุงซื้อเส้นบะหมี่กับกิมจิดอยติดมือกลับบ้าน เพื่อวันไหนคิดถึงดอยที่นี่ ก็จะได้เอามาทำกินค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพุธหน้ากับคอลัมน์กินกับลุง ที่ ThaiTabloid.com เช่นเดิมค่ะ